นี่ของแท้นะครับผมบอกก่อนนี่ครับผม สวัสดีครับผมนาคัสครับผมจะมาชำแหละให้ดูระหว่างลาบูบูของแท้กับลาบูบูก๊องอ่ะมาดูกันดีกว่านะครับผมเพื่อนๆดูอย่างเงี้ยเพื่อนๆรู้ไหมว่ากล่องไหนของแท้มันเหมือนกันมากๆเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูสีของตรงนี้เนี่ยมันจะต่างกันเห็นไหมนี่นะครับของแท้สีมันจะอ่อนนะครับอันนี้ของปลอมนะสีมันจะเข้มนะครับแล้วก็ตัวหนังสือมันจะอ่านไม่ค่อยออกแล้วเดี๋ยวมาดูกันข้างในเลยนะครับว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมต้องบอกก่อนว่าอันนี้จะเป็นตัวล็อตแรกเลยนะครับแกะออกมาแล้วจะเป็นกล่องใสผมแกะดูสีไปแล้วนะครับผมนี่นะครับผมอันนี้คือล็อตแรกนะครับเสียดายว่ะอ่ะส่วนอันนี้นะครับจะเป็นของปลอมนะ นี่นะครับผมของปลอมยังไม่เช็คการ์ดนะแต่อันนี้ของปลอมนะของปลอมทำไมรู้สึกลุ้นเหมือนของจริงเลยวะแต่ว่าจริงๆล็อตหลังๆก็จะเป็นซองแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเอาของจริงมาให้ดูดีกว่าอ่ะมาแล้วอ่ะอันนี้จะเป็นของแท้ที่เป็นล็อตใหม่แล้วนะครับอันนี้เช็คสีหมดแล้วนะไม่ได้ขายนะเขาก็จะเป็นซองแบบนี้แล้วเหมือนกันนะตัวนี้จะเป็น soy milk นะครับผมอ่ะให้ดูความแตกต่างระหว่างของแท้ล็อตใหม่กับล็อตเก่ากล่องข้างนอกเหมือนกันนะครับผมตอนแรกผมจะแกะตัวนี้แต่ว่าเสียดาย ตัวนี้ดีกว่านี่นะครับผมอันนี้ของแท้นะเป็น soy milk เมื่อกี้มาต่อตรงนี้นะครับที่เราแกะมาแล้วอันนี้ผมยังไม่ได้เช็คการ์ดนะมาดูกันดีกว่าว่าสีอะไรนะครับผมเอได้มา และลิ้นจี่เบอร์รี่นะครับผมอันนี้ของปลอม ในส่วนของซองนะครับผมก็จะมีความแตกต่างเล็กน้อยก็จะเป็นเรื่องสีนะครับค่อนข้างดูยากไม่เป็นไรมาดูกันดีกว่าที่ตัวนี้นะครับผมจุดที่แตกต่างนะครับด้านข้างนะตรงเนี้ยมันจะเหลือน้อยกว่าฝั่งตัวของปลอมนะครับผมเห็นไหมว่าตัวของแท้เนี่ยสีแท็กตรงนี้จะอ่อนกว่าตัวหนังสือเนี่ยจะมีความคมกว่านะของปลอมอ่ะคอมันจะหมุนแบบลื่นเลยนะแต่ของแท้มันจะหมุนค่อนข้างยากนะ ดูแบบนี้นะครับทั่วไปใครๆก็ทำกันนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูครับว่านอกจากข้างนอกเนี่ยที่มันมีความแตกต่างและข้างในมันแตกต่างกันยังไง ไปเอาคัตเตอร์มาเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย นี่ครับผมก้องก็จะเป็นใยอันนี้เรียกว่าใยเพชรนะครับผมมาดูตัวนี้เลยไหมนี่ครับผม นี่ของแท้นะครับผมบอกก่อน นี่ นี่ครับผมเป็นใยเพชรเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าคุณภาพใยเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่านะมาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมเอาใยนี้ออกให้หมดก่อน มันดึงหัวได้ปะ
ตัดไปเลย
อันนี้จะเป็นหัวงานก้องเดี๋ยวมาดูงานแท้ ฝั่งนี้ของแท้นะครับผมฝั่งนี้ของก้องนะครับอันนี้ตรงฐานหัวนะที่มันหมุนได้นะส่วนของแขนนะอันนี้ของก้องจะเป็นลวดหุ้มพลาสติกใสๆนะแต่ของตัวนี้จะเป็นแบบพลาสติกขุ่นๆหน่อยมาดูต่อที่มือนี่ว่า งานมือของกองข้างในเขาจะรัดเป็น cable tie แบบนี้มานะในส่วนของตัวผ้าเนี่ยของแท้เนี่ยผ้ามีความนิ่มกว่าแน่นอน อ๋อเป็นรัด cable tie เหมือนกันครับแต่ว่าเขาจะรัด cable tie ก่อนแล้วก็จะเย็บนะของปลอมก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าตัวของจริงจะเย็บดีกว่าตัวที่เป็นของแท้เนี่ยคือมันรู้สึกว่าแกะยากกว่าเยอะมากนะครับแค่ตัว cable tie เนี่ยข้างขวาเนี่ยเป็นมือกองข้างซ้ายเป็นมือแท้นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวไปดูขาตะเข็บก็จะเป็นเหมือนกัน อ่ะเนี่ยครับผมอันนี้ก็จะเทียบให้ดูระหว่างเท้าของแท้ของปลอมทุกคนเห็นไหมว่าตัวหนังสือแค่ความคมมันก็ต่างกันแล้วนะดูตรงข้างล่างครับข้างนี้ของแท้อันนี้ของปลอม ผ้าของแท้เนี่ยจะมีความรู้สึกว่านุ่มกว่าแน่นกว่าดูตัวแท็กตัวผ้าเนี่ยของแท้นะครับเห็นไหมว่ามันจะมีความละเอียดกว่าของปลอมเนี่ยผ้ามันจะเป็นตารางตารางเป็นเส้นๆนะครับตัวหนังสือนะครับของแท้มันจะคมกว่าชัดกว่าแล้วก็ป้ายตรงนี้ด้านหลังอัตราส่วนมันไม่ได้ครับถ้าเป็นของปลอมเห็นว่ามันจะยืดๆตัวหนังสือของข้างบนเนี่ยจะเป็นของแท้นะผ้าจะเรียบๆแบบนี้นะครับเนื้อผ้าก็จะเป็นเหมือนกันนะของแท้ตัวหนังสือมันจะคมมากตัวของปลอมมันจะฟุ้งๆเบลอๆเดี๋ยวผมตัดแท็กตรงนี้มาให้ดูเทียบกันชัดๆเลยนะครับ นี่ครับผมให้กด pause 5 วิแล้วให้ทุกคนทายดูว่าอันบนหรืออันล่างอันไหนของแท้อันไหนของปลอมนะครับอ่ะโอเคนะครับผมว่าป้ายเนี่ยมันดูง่ายมากเลยทุกคนตัวด้านล่างมันดูมีความคมชัดแล้วมันจะแบบเรียบเนียนไปเป็นอันเดียวเลยอันบนมันจะเป็นแบบปักมันจะมีความนูนๆนิดนึงนะดูตรงโลโก้ Pop Mart นี่ของปลอมมันจะดูเหมือนแบบเป็นตัวแบบซ้อนๆนะครับผมต่อไปส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาให้ดูเขาจะดูตรงหูนะครับหูของแท้เนี่ยตรงนี้มันจะหุบๆเข้ามาหานิดนึงแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นทรงสวยงามนะครับแต่ว่าถ้าตรงเนี้ยสองข้างมันจะไม่เท่ากันนะครับเห็นไหมว่าข้างนี้มันจะใหญ่กว่าของแท้เนี่ยจะข้างไหนก็จะแหลมสวยงามแล้วตรงเนี้ยจะปักมันแน่นมากนะครับมาดูภายในหัวกันดีกว่ามันจะเริ่มจากผ่าข้างหลังเลยนะว่ะขนาดหัวก็ไม่เท่ากันนะทุกคนอ่ะมาผ่างานกล้องก่อน แบะ เดี๋ยวมาดูตรงข้อต่อก่อนนะครับว่าข้อต่อต่างกันยังไง นี่เป็นข้อต่องานก้องนะครับผม โหดูสีใยก็ต่างกันนะอันนี้ใยขาวมากนะครับเป็นใยใหม่นะมาดูตรงข้อต่อก่อน
มีถ่ายรูปไว้อะ
มาดูข้อต่อนี่อันนี้งานก้องนะครับข้อต่อก็ใกล้เคียงกันครับอันนี้ก้องอันนี้ของแท้นะครับข้อต่อก็จะต่างกันประมาณนี้นะต่อไปมาดูหน้ากากกันดีกว่าของแท้ก็จะมีสกรีนรอยเย็บมานะจะเย็บตัวผ้าเนี่ยติดกับตัวหน้ากากนี้เลยนะของก้องก็จะเป็นเหมือนกันนะแต่ข้างในจะไม่มีสกรีนอะไรมานะครับล้อหน้ากากมาดูเลยดีกว่าเนี่ยขนาดก็ไม่เท่ากันแล้วเดี๋ยวผมเทียบให้ดูอันนี้แท้อันนี้งานกองนะครับหน้าของตัวงานแท้เนี่ยจะมีความเล็กกว่าแต่ว่าหน้าผากจะโหนกนูนกว่านะครับของแท้ด้านหลังคือของแท้เห็นไหมหน้าผากมันจะสูงกว่านะครับของปลอมมันจะเป็นแนว ลีลีแต่ของแท้เนี่ยจะเป็นรูปไข่เลยกลมสวยพอดีนะ นี้ตานะครับผม มาดูในส่วนของตากันนะครับผมแต่ในส่วนของตาเนี่ยจะไม่มีความต่างกันเท่าไหร่นะครับต่างกันตรงสีของงานก๊องเนี่ยมันจะสกรีนแบบเปิดนิดหน่อยนะมาดูหูกันหูเนี่ยก็จะมีความต่างกันนะครับในเรื่องของทั้งรูปทรงแล้วก็ตรงที่ปักเป็นรอยหูเนี่ยตัวนี้นะครับจะมีความแน่นแน่นแบบแข็งเลยนะครับแข็งมากนะครับแต่ของปลอมเนี่ยยังมีความอ่อนแบบบีบตรงนี้ไปเห็นไหมมันจะงอได้นะของปลอมแต่ของแท้เนี่ยคือบีบไปเนี่ยไม่งอเลยนะครับคือแข็งเลยนะครับตรงที่ปักมาคือปักมาแน่นมากๆนะครับแล้วก็รูปทรงเนี่ยเขาจะมีความเบี้ยวนะครับสองข้างเนี่ยจะเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างแต่ของแท้เนี่ยสองข้างเท่ากันหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นหลังจากที่ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นประมาณนี้เลยเป็นไงบ้างครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการชำแหละน้องลาบูบูนะครับให้ดูว่าข้างในของแท้กับงานก๊องนะครับแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับผมถ้าใครชอบคลิปประมาณนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ